สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ที่เราจะเรียนกันก็ยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องหรือเกี่ยวเนื่องกับ daily routine นะคะ หรือว่ากิจวัตรประจำวันนั่นเองค่ะ เพราะว่าเรายังอยู่ในหน่วยเดิมนะ ก็คือหน่วยที่ 1 ค่ะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนควบคู่กันไปด้วยค่ะ เปิดไปที่หน้าที่ 8 นะคะ เปิดไปที่หน้าที่ 8 เพื่อทบทวนคำศัพท์จากคลิปที่แล้วกันค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยที่ 1 นะคะ หรือว่า Unit 1 School Day School Day เปิดหนังสือเรียนหน้าที่ 8 หรือยังคะ Lesson 2 ค่ะ หรือว่าบทที่ 2 ของหน่วยที่ 1 นั่นเองค่ะ ครูจะให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามในคลิปนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันใน exercise ใหม่ๆค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะ
Students' Book, Unit 1, Lesson 2. Exercise 1. Listen, point, and repeat.
Cafeteria. Playground. Do homework. Go to bed. In the morning. In the afternoon. In the evening. At night.
ได้อ่านคำศัพท์ตามในคลิปไหมคะ และคำศัพท์ที่เราเรียนจากคลิปที่แล้วนะคะ เป็นคำศัพท์ใหม่ๆเกี่ยวกับ daily routine ค่ะ ที่ครูเพิ่มเติมให้นักเรียนนอกเหนือจากคำศัพท์ในหนังสือเรียนนะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้นักเรียนฟัง นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามครูด้วยนะคะ เด็กๆ เริ่มที่คำแรกค่ะ get up get up คำที่สองค่ะ wake up wake up คำที่สามค่ะ brush my teeth brush my teeth คำที่สี่ค่ะ make the bed make the bed ไปที่คำที่ห้ากันค่ะ wash my face wash my face คำที่หกค่ะ comb my hair comb my hair คำที่ 7 นะคะ Take a bath. Take a bath. และคำสุดท้ายค่ะ Take a shower. Take a shower. หลังจากที่เราทบทวนคำศัพท์กันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูมีเนื้อหาใหม่ๆ มาให้นักเรียนได้เรียนเพิ่มเติมกันค่ะ นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่ 10 ในหนังสือเรียนเลยนะคะ เปิดไปที่หน้าที่ 10 เลยค่ะ เราเรียนถึง exercise ที่ 6 ค่ะ หรือว่า exercise 6 นั่นเองค่ะ นักเรียนตั้งใจฟังครูนะคะ ตั้งใจฟังครูอธิบายนะ Exercise ที่ 6 หรือว่า exercise 6 โจทย์บอกว่า circle the answers. Circle the answers หมายถึงว่าให้นักเรียนวงกลมคำตอบที่ถูกต้องนะคะ วันนี้จะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำใน exercise ที่ 6 อยู่มีอยู่ 6 ข้อย่อยนะคะ ครูจะอ่านแต่ละข้อให้นักเรียนฟังนะคะ และให้นักเรียนวงกลม สังเกตไหมคะ ในแต่ละข้อมีคำกริยาที่เป็นตัวดำทึบๆเด่นขึ้นมาใช่ไหมคะ ในแต่ละข้อมีอยู่2คำนะคะ สังเกตได้ดีนะคะ ในแต่ละข้อมีอยู่2คำกริยาค่ะ ให้นักเรียนเลือกตอบนะเด็กๆ โดยการวงกลมค่ะ วงกลมคำที่ครูปุ๊พูดนะคะ ข้อที่1ค่ะ ฟังให้ดีนะคะเด็กๆ ข้อที่1ค่ะ I like maths. I like maths. นักเรียนวงกลมคำให้ถูกต้องด้วยนะคะคำกริยานะคำกริยาตัวทึบๆนะคะ เลือกวงกลมได้เลย อีกครั้งหนึ่งค่ะ ข้อที่1ค่ะ I like maths. I like maths. ข้อที่2ค่ะ The boys play in the playground. The boys play in the playground. ข้อที่3ค่ะ He listens to music. He listens to music. ข้อที่4ค่ะ They go to school. They go to school. ข้อที่5ค่ะ Mark reads an English book. Mark reads an English book. และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ Maria and Ann make sandwiches. Maria and Ann make sandwiches.
นักเรียนฟังครูทันไหมคะ วงกลมคำกริยาที่ถูกต้องนะคะ เหมาะสมกับประธานลงไปค่ะ วงกลมกันหรือยังคะ มาดูข้อที่ 1 กันค่ะ I like maths แปลว่าอะไรคะประโยคนี้ แปลว่าฉันชอบวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่ 2 นะคะ The boys play in the playground ประโยคนี้แปลว่าอะไรคะนักเรียน The boys นะคะ เด็กผู้ชาย เล่นในสนามเด็กเล่นค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ He listens to music เขาฟังดนตรีนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ They go to school พวกเขาไปโรงเรียนนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ Mark reads an English book Mark อ่านหนังสือภาษาอังกฤษค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ Maria and Ann make sandwiches มาเรียและแอนกำลังทำแซนด์วิชค่ะ นักเรียนวงกลมคำกริยาที่ถูกต้องเหมาะสมกับประธานหรือยังคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันนะนักเรียนวงกลมได้ถูกต้องไหมคะคำกริยาที่ครูอ่านไปแต่ละประโยค เติม s หรือเปล่าหรือว่าไม่ต้องเติม s หรือว่า es นะคะ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าทำไมคำกริยาบางคำเราถึงต้องเติม s หรือว่าเติม es และคำกริยาบางคำเราทำไมถึงไม่ต้องเติมอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องเติม s หรือว่า es ลงไปเลยค่ะ มันมีเหตุผลของมันนะคำกริยาแต่ละคำนะคะใน present simple tense นะ จะผันไปตามประธานนะคะ ทีนี้เราไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง หลักการใช้ค่ะ ในโครงสร้างของประโยค present simple tense เมื่อประธานเป็นเอกพจน์ว่า singular ในภาษาอังกฤษนะคะคำกริยาต้องเติม s หรือว่า es ค่ะมาดูกันนะคะว่าเติมกันยังไง ถ้าเมื่อไหร่ที่ประธานของประโยคเป็นเอกพจน์นะคะคำกริยาช่องที่ 1 ให้นักเรียนเติม s หรือว่า es ในประโยคบอกเล่านะคะ ประธานเอกพจน์มีอะไรบ้าง เช่นคำว่า he She, it, a cat หรือว่าชื่อของคนนะคะ คนเดียวก็คือคำว่า Maria นะคะ ประธานเอกพจน์ก็คือประธานที่มี หรือว่ากล่าวแค่ถึงคนคนเดียวนะคะ คนคนเดียวเท่านั้นค่ะ สิ่งสิ่งเดียวหรือว่าของอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ มาดูกันค่ะ ประธานของประโยคเป็นพหูพจน์หรือว่ามีมากกว่าหนึ่งนะคะคำกริยาช่องที่หนึ่งไม่ต้องเติม s หรือว่า es เลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าประธานที่เป็นพหูพจน์มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่า we, they, Maria and Anne หรือว่าคำว่า the boys the boys เติม s นะคะ แสดงว่ามีมากกว่าหนึ่งคนแน่นอนค่ะ และอีกคำหนึ่งค่ะ the children the children คำว่า children เป็นพหูพจน์อยู่แล้วนะคะ เป็นคำพหูพจน์ ดังนั้นคำกริยาช่องที่หนึ่งเราไม่ต้องเติม s หรือว่า es เลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะที่สำคัญมากเลย ถ้าเมื่อไหร่ประธานของประโยคเป็นคำว่า I และ you คำกริยาช่องที่หนึ่งก็ไม่ต้องเติม s หรือว่า es เลยค่ะ ทีนี้มาดูด้านล่างค่ะคำว่าเอกพจน์หรือว่ามีแค่หนึ่งนะคะ ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า singular singular และคำว่าพหูพจน์ในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า plural plural นะคะ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วนะคะ เรื่องการเติมคำกริยาให้เหมาะสมกับประธาน เราเติมกันยังไงนะคะ ต้องเติม s ไหมหรือว่าไม่ต้องมี s หรือว่า es นะคะ ทีนี้เราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เปิดไปในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 9 ค่ะ เปิดไปหน้าที่ 9 เลยนะคะเด็กๆ แบบฝึกหัดหน้าที่ 9 ดูไปที่ข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 ด้านล่างนะคะ ครูจะให้นักเรียนวงกลมนะคะคำกริยาที่เหมาะสมกับประธานแต่ละข้อค่ะ อย่างที่เราไปเรียนกันไปแล้วเมื่อกี้นะคะ ดูตรงนี้ก่อนนะคะ การเติม s นะคะให้เติมกับคำ pronoun แค่2คำนะคะ ในที่นี้นะ ก็คือคำว่า he แล้วก็ she นะคะ นักเรียนเติม2คำนี้ในช่องว่างด้วยนะ ดูให้ดีนะคะในแบบฝึกหัด he กับ she ค่ะ he แปลว่าเขาผู้ชายนะคะ พูดถึงผู้ชายคนเดียวค่ะคำนี้เป็นคำ pronouns นะคะ และอีกคำหนึ่งค่ะ พูดถึงผู้หญิงคนเดียวนะคะคำ pronoun ที่เราใช้ก็คือคำว่า she ค่ะ มีอยู่ 6 ข้อย่อยนะคะในแบบฝึกหัด ข้อที่ 5 นะคะ ให้นักเรียนวงกลมคำกริยาที่เหมาะสมกับประธานแต่ละข้อนะคะ นักเรียนอ่านแล้วก็แปลให้ดีนะคะ แล้วก็วงกลมคำกริยาที่เหมาะสมถูกต้องลงไปค่ะ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนส่งการบ้านในไลน์ส่วนตัวของปุ๊นะ และหากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป.4 สอบถามมาได้เลยค่ะในไลน์ส่วนตัวของปุ๊ค่ะ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้ว ครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย